สวัสดีค่ะ ช่องเงาปลดล็อคนะคะ และ อี พี นี้ก็จะเป็นการทำนายภาพรวมนะคะ ของคนลัคนาราศีพิจิก ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ปี หกเจ็ด นะคะ และจะมีเหตุการณ์ใดบ้างที่จะเกิดกับคุณนะคะ ในระยะเวลาเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ซึ่งในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ไปนะคะ ดาวประจำตัวก็คือดาวอังคารนะคะ จะอยู่ในเรือนของการเงิน คุณก็จะมีโอกาสที่จะหาเงินได้คล่องนะคะ และดาวอังคารกับดาวพฤหัสก็ยังเป็นดาวเกษตรสลับเรือนด้วย ดาวพฤหัสในช่วงนั้นนะคะ ได้เสวยมหัทโนฤกษ์ด้วย คุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้เงินไม่ยากเลยค่ะ และมีคนคอยมา support และมีคนที่จะมาถูกใจเอาใจคุณด้วยนะคะ ในช่วงเวลาดังกล่าว และในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะคะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีพิจิก ก็จะย้ายขึ้นไปอยู่ที่ภพสหัชชะของเจ้าชะตา และได้ตำแหน่งอุดด้วยนะคะ และยังมีเกณฑ์ที่ดีกับดาวพฤหัสด้วย ซึ่งคนลัคนาราศีพิจิกก็จะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้นใหม่ๆ มีธุรกิจใหม่ๆได้ค่ะ และในส่วนดาวอังคารซึ่งย้ายไปอยู่ที่ภพสหัชชะนี้ ทำให้คนลัคนาราศีพิจิก คุณจะมีโอกาสได้พบเจอคนใหญ่คนโตนะคะ และในช่วงที่ดาวอังคารย้ายขึ้นไปอยู่ที่เรือนสหัชชะนะคะ ก็จะมีดาวพุธและก็ดาวอาทิตย์นะคะ อยู่ร่วมด้วย จึงทำให้คนลัคนาราศีพิจิก ก็จะเป็นคนที่กล้าพูด กล้าคิด กล้าแสดงออก และก็ยังต้องระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ เพราะว่าคำพูดของคุณอาจจะไปเชื่อเฉือน ทำให้คนอื่นไม่ชอบใจในตัวคุณได้ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ดาวอาทิตย์นะคะจะย้ายราศีเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุ และดาวอาทิตย์นี้ก็ยังเป็นเจ้าเรือนการงาน เรือนกรรมะของคนลัคนาราศีพิจิกด้วยค่ะ และนอกจากนะคะดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุแล้ว ก็ยังมีดาวพุธนะคะ ที่จะย้ายตามไปนะคะ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ของคนลัคนาราศีพิจิก ซึ่งดาวพุธนี้นะคะ ก็มาจากเรือนลาภะนั่นเองค่ะ และในวันถัดมานะคะ ดาวศุกร์ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในภพสหัชชะด้วย ดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้นะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวของคนรัก จะย้ายขึ้นไปอยู่กับเจ้าชะตา และเป็นดาวคู่มิตรกับดาวอังคาร ก็จะทำให้คนลัคนาราศีพิจิก จะมีคนมาสนับสนุน มารักใคร่มาเอ็นดู คนลัคนาพิจิกเป็นพิเศษเลยนะคะ และดาวศุกร์จะย้ายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งดาวศุกร์นี้ย้ายขึ้นไปเป็นปทุมเกณฑ์อีกต่างหาก ทำให้คนลัคนาพิจิก เจอเจอคนที่เข้ามาใหม่ๆ เป็นช่วงที่เนื้อหอมเป็นพิเศษด้วยนะคะ มีแต่คนรักคนเมตตา และในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ คนลัคนาราศีพิจิก อาจจะต้องมีสติทั้งในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ เพราะว่าดาวอังคาร ดาวเจ้าชะตาของตัวคุณ เสวยตรียางเสาร์ด้วย คุณอาจจะต้องมีโอกาสที่จะไปใช้อารมณ์และทำอะไร ซึ่งนำมาซึ่งปัญหาของตัวคุณเองได้ค่ะ และในเรื่องของการเงินและรายได้นะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ดาวรายได้ของคนลัคนาราศีพิจิก และอาชีพเสริมของคุณก็คือดาวพฤหัสนะคะ และช่วงนี้ดาวพฤหัสก็จะได้มหัทธโนฤกษ์ด้วย และดาวพฤหัสก็กุมอยู่กับดาวเกต แต่ตกอยู่ในภพอรินะคะ ของคนลัคนาราศีพิจิก ก็อาจจะทำให้คนลัคนาราศีพิจิกนั้นมีโอกาสมีอุปสรรคบ้างนะคะ ในการหาเงินหาทอง แต่ในส่วนของดาวที่ส่งผลดีต่อคุณนะคะ ก็จะมีคนคอยมาสนับสนุนและคอยช่วยเหลือคุณ ก็คิดว่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ก็อาจจะไม่ได้มากมายถึงขั้นรุนแรงอะไรนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีพิจิก ในช่วงดังกล่าว และคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็จะมีดาวอังคารนะคะ และดาวพฤหัส ซึ่งเป็นเกษตรสลับเรือนกันด้วยนะคะ หากคนลัคนาราศีพิจิก ต้องการที่จะเอาที่ทางที่ดิน บ้านหรือรถ เอ่อ เพื่อที่จะไปเข้าไฟแนนซ์ หรือจะไปขอสินเชื่อใดๆนะคะ ในช่วงนี้คุณก็มีโอกาสที่จะทำได้ด้วยนะคะ และในส่วนของดาวประจำตัวของคุณนะคะ และดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวที่อยู่ในเรือนของการเงินในช่วงแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ดาวศุกร์ก็มาจากเจ้าเรือนของคนรักด้วย และดาวศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยเช่นกันนะคะ คุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้อะไรมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน และคุณมีโอกาสที่จะมีช่องทาง มีลูกค้าในช่วงนี้นะคะ ได้รับออเดอร์เข้ามา งานเข้ามาอย่างน่าแปลกใจด้วยค่ะ ในช่วงของวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะคะ ดาวประจำตัวของคุณก็จะย้ายออกจากภพการเงินนะคะ และก็จะไปเข้าอยู่ในเรือนของสหัชชะ และได้เกณฑ์ที่ดีกับดาวพฤหัสด้วย คุณอาจจะมีโอกาสที่จะค้าขายกับคู่ค้า ได้งานโปรเจกต์ใหญ่ๆ รับงานมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะไปลงทุนทำอะไรเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมเข้ามาได้ด้วย และเรามาดูดาวมฤตยูกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาเดินเป็นปกติแล้ว แต่ก็ยังคงเล็งลัคนาของคนลัคนาราศีพิจิกอยู่ คนลัคนาราศีพิจิก คุณก็จะสามารถที่จะทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ งานที่คุณอาจจะไม่เคยได้ทำมาก่อน คุณอาจจะต้องฝึกฝนงานออนไลน์หรืองานใหม่ๆไว้ด้วยนะคะ ซึ่งดาวมฤตยูนี้ก็จะเป็นดาวที่เปรียบเสมือนงานต่างประเทศ หรือการเปลี่ยนแปลงระบบเก่าๆที่คุณเคยทำงานไว้ และคุณอาจจะเอาความรู้ในเรื่องออนไลน์นี้ฝึกฝนเพื่อต่อยอดในอาชีพเสริมและรายได้ของคุณเข้ามาได้ด้วยค่ะ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายราศี และดาวศุกร์ก็จะย้ายราศีด้วยเช่นกันค่ะ และจะไม่มีดาวอะไรอยู่ในเรือนของการเงินแล้วนะคะ แต่ดาวนั้นก็กลับไปได้เกณฑ์ที่ดีกับดาวพฤหัสนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว คนลัคนาราศีพิจิก คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆ ลูกค้าต่างชาติ ก็ถือว่าธุรกิจจะเริ่มขยับขยายค้าขายดีขึ้นนะคะ และในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ ดาวเกตจะย้ายราศีเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะ และก็จะมีดาวพระราหูกุมกันอยู่นะคะ พระเกตกับพระราหูกุมกันอยู่นี้ หากคนลัคนาราศีพิจิก ที่ต้องการจะมีบ้านหรือซื้อบ้านซื้อรถนะคะ คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้กู้หนี้สินเชื่อ ซื้อบ้านซื้อรถอย่างที่คุณตั้งใจได้นะคะ ก็จะกลายเป็นว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เป็นหนี้นั่นเองค่ะ และหากคนลัคนาราศีพิจิก ที่จะซื้อบ้านในช่วงนั้นนะคะ คุณก็จะได้บ้านที่มีเจ้าที่เจ้าทางให้คุณ และหากใครซื้อรถ คุณก็จะได้แม่ย่านางรถที่จะคุ้มครองคุณเช่นกันค่ะ ก็ถือว่าเจ้าที่เจ้าทางแรงนะคะ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณแก่คนลัคนาราศีพิจิกนะคะ หากคุณบูชาที่ดี อานุภาพก็จะส่งผลให้คุณร่ำรวยและโชคดี สามารถส่งผลได้ทั้งดีทั้งร้ายนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง หากคุณบูชาด้วยความตั้งใจ ก็จะสมหวังตามปรารถนา หรือแม้แต่ว่าคุณได้วัตถุสิ่งของที่เป็นมงคลเข้ามาใดๆนะคะ ก็จะทรงพลานุภาพส่งเสริมตัวคุณได้ด้วยเช่นกันค่ะ ในเรื่องของงานนะคะ คนลัคนาราศีพิจิก จะมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน เพราะว่าดาวอังคารของคุณนะคะ ก็ขึ้นไปเป็นอุดอยู่ในภพสหัชชะ คุณมีโอกาสที่จะเรียกสัมภาษณ์งานได้ หากคุณตกงานอยู่นะคะ คุณก็จะมีเกณฑ์ที่ได้งาน ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ ช่วงนั้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะย้ายงานได้เช่นกันค่ะ และในช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวพระอาทิตย์จะย้ายไปอยู่ในตรียางเสา จะทำให้คนลัคนาราศีพิจิก หากคุณเจรจาในงานช่วงนี้นะคะ อาจจะได้งานที่เหนื่อยหน่อย ไม่ตรงปกอย่างที่คิดไว้นะคะ แต่หากพื้นดวงของคุณนะคะ ไม่ได้แย่ไปมากกว่านั้นนะคะ อย่างไรก็ดี ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ คุณก็มีโอกาสดีๆที่จะได้งานค่ะ และหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ไปนะคะ ดาวอาทิตย์จะเสวยเทวีฤกษ์ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่งานค่อนข้างจะเป็นงานที่ดี ตำแหน่งดี เป็นงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างภาษานะคะ เป็นงานประเภทพูดคุยเจรจา จะดีสำหรับคุณค่ะ ในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ซึ่งคนลัคนาราศีพิจิก จะมีดาวมฤตยูเล็งลัคนาของคุณนะคะ ความรักของคุณก็จะเกิดมาจากออนไลน์ เฟซบุ๊ก หรือแอปหาคู่ก็ได้นะคะ และในช่วงที่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์ คนที่จะเข้ามาคุยกับคุณนะคะในช่วงนี้ ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาดีนะคะ เข้ามาคุยด้วย เป็นคนที่ฉลาดทันคน เป็นคนจิตใจดี แต่อาจจะปากร้ายไปบ้างนะคะ แต่เป็นคนที่เป็นรักที่ไม่ได้โดนเอาเปรียบนะคะ และในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปนะคะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวของคนรักนะคะ ก็จะไปเจอกับดาวอังคาร ในการเจอกันครั้งนี้นะคะ ก็จะทำให้มีคนมาแอบชอบคุณได้นะคะ หรือคนเข้ามาจีบคุณนั่นเองค่ะ ในช่วงนี้ถ้าหากคุณชอบใครถูกใจใคร ก็สามารถรับได้นะคะ คุยกันได้นะคะ สานสัมพันธ์กันได้ แต่หากหลังจากวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ไปแล้วนะคะ ซึ่งดาวศุกร์ดาวคู่ครองของคุณ จะเสวยตรียางเสา ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คนที่เข้ามา จะเป็นคนที่โมโหร้าย อารมณ์ร้าย และเป็นคนเจ้าชู้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อาจจะทำอะไรผิดกฎหมายได้ หรือบางครั้งอาจจะมาหลอกคุณว่าเป็นคนรวยได้เช่นกันนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าคนลัคนาราศีพิจิก คนรักและคุณก็จะแฮปปี้ดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาใดๆ ก็ถือว่า คนรักจะมาเอาใจคุณด้วยซ้ำนะคะในช่วงนี้ และโดยรวมนะคะ หากพื้นดวงของคนลัคนาราศีพิจิก ไม่ได้แย่มากนะคะ ก็ถือว่าคนลัคนาราศีพิจิกจะโชคดีอย่างมากๆเลยค่ะ โดยคุณภาพดาวนะคะ คุณโชคดีทั้งในการงานและการเงินก็คล่องตัวขึ้น ก็ขอให้คนลัคนาราศีพิจิก มีทางออกที่ดีๆนะคะ ในทุกๆด้านเลยค่ะ รับขวัญกำลังใจในเดือนแห่งความรักด้วยนะคะ และขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณค่ะ